เหมือนตอนที่เราไม่มีเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้พระเจ้าอย่างนั้นเราอยากจะให้พระเจ้าอย่างนี้แต่พอเงินมันอยู่ในมือเราจริงๆอ่ะมันกลายเป็นว่าเรา มันเป็นเรื่องยากที่เราจะให้พระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะชื่อจอมนะคะคือตอนนี้ทำงานแล้วค่ะอยู่ที่สวนดอก คือช่วงที่ผ่านมามันเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นซึ่งทุกคนก็คงมีผลกระทบเรื่องเรื่องปัญหาเศรษฐกิจแบบเงินทองอะไรเงี้ยคือถึงแม้ว่าจอมจะได้ยังได้เงินเดือนปกติแต่ว่าก็ก็มีผลกระทบบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติคือเราจะได้เงินเงินสองทางก็คือเงินเดือนของเราเงินประจำแล้วก็เงินจากการไปคลินิกอะไรเงี้ยค่ะ ในประมาณเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยคือคือเราไปคลินิกลดลงอะไรเงี้ยค่ะทำให้ทำให้ไม่เงินส่วนส่วนหนึ่งอะหายไปอะไรเงี้ยแล้วเผอิญว่าเดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเงินเดือนเข้าช้าจริงๆต้องได้ต้นเดือนแต่แต่กลางเดือนแล้วเงินยังไม่เข้าอะไรเงี้ยค่ะแล้ว แล้วเราก็มีเงินติดตัวแบบไม่ถึงไม่ถึงร้อยอะเออมันเป็นวิกฤตที่แบบเฮ้ยเกิดมาเราแบบว่าเออยังยังไม่เคยแบบเจอแบบนี้เพราะว่าเงินเข้าช้าแบบเขา work from home อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบการเบิกเงินมันก็ล่าช้าตามไปด้วยอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นก็มาโบสถ์เขาก็เขาก็หนุนน้ำใจเรื่องการถวายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้คนอาจจะจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อที่จะใช้จ่ายในยามจำเป็นคือเราไม่รู้ว่าวิกฤตนี้มันจะหายไปเมื่อไหร่แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกในใจขึ้นมาว่าเอ้ยถ้าเรามีเงินตรงเนี้ยคือเราอยากจะถวายเลยอยากจะถวายแบบพิเศษอยากจะถวายตามที่เราแบบตั้งใจเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเงินในบัญชีมันก็แบบเออคือคือแค่ผ่านวันนี้ไปก็แบบยากอะไรเงี้ยคืนนั้นเราก็อธิษฐานกับพระเจ้านะแบบโอ้ยพระเจ้ามาแบบว่าคือตั้งแต่จอมทำงานมาอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่า เราไม่เรายังไม่เคยขัดสนเรื่องเงินขนาดนี้อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้อยากจะขอที่บ้านไม่ได้อยากจะดึงเงินเก็บมาใช้อะไรเงี้ย อืมแล้วพอแล้วเราก็นอนตื่นขึ้นมาก็มี เมสเสจ เข้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบ มีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบพระเจ้าพระเจ้าน่ารักอะคือมัน Amazing สำหรับเรามากเรารู้สึกว่าแบบ เออคือคือคือเรานั่งอึ้งอยู่แป๊บนึงคือแบบเฮ้ยมันจริงหรือว่าเราแค่กำลังตื่นมาแล้วแบบฝันไปอะไรเงี้ยก็แบบเข้าไปในแอปแล้วก็เช็คดูว่าแล้วเงินจำนวนนั้นมันก็เข้ามาจริงๆอะไรเงี้ย แล้ววันอาทิตย์ก็เวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ตอนนั้นน่ะมันก็มีมีมีช่วงให้ถวายอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าคือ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 มันเป็นช่วงที่เหมือนมีตัวสีขาวกับตัวสีดำอะอยู่บนไหล่เราอีกตัวนึงก็บอกว่าเฮ้ยเงินยังไม่เข้าเลยเก็บไว้ก่อนไหมเดี๋ยวรอเงินเดือนเข้าแล้วเราค่อยถวายส่วนนี้ก็ได้ตามความตั้งใจของเราอีกส่วนหนึ่งก็แบบว่าเฮ้ยถวายเลย อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็มีเงินแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่ท้าทายสำหรับจอมนะเหมือนตอนที่เราไม่มีเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้พระเจ้าอย่างนั้นเราอยากจะให้พระเจ้าอย่างนี้แต่พอเงินมันอยู่ในมือเราจริงๆอ่ะมันกลายเป็นว่าเรา มันเป็นเรื่องยากที่เราจะให้พระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อธิษฐาน พักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในใจของเราว่าแล้วความวางใจของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเออไม่ใช่เรากำลังวางใจผิดที่อะไรเงี้ยอืมถ้าวันนี้แบบเงินและทองเป็นของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นเราเชื่อตามที่พระคัมภีร์พูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองว่า เรากำลังวางใจในเงินทองไม่ได้วางใจในการเลี้ยงดูของพระเจ้าอะไรเงี้ย แล้วจอมก็เลยตัดสินใจแล้วก็ ก็โอนให้โอนให้แบบพระเจ้าเลยโอนให้แบบสิบลดโอนให้ถวายพิเศษตามที่เราแบบตั้งใจเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น แล้วสิ่งแรกที่ได้ก็คือสันติสุขอะไรเงี้ยค่ะสันติสุขในใจเรามันกลับคืนมาเรารู้สึกว่าการให้เป็นเหตุ ให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเข้าใจมากขึ้นว่ามันเป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณวันสองวันอะไรเงี้ยค่ะเงินเดือนก็เข้ามาแบบปกติอะไรเงี้ยทำให้รู้ว่าคือพระเจ้าให้เรามีอย่างเพียงพอไม่ใช่เพื่อแค่เราอะไรเงี้ยแต่เพื่อที่เราจะแจกจ่ายเพื่อที่เราจะหยิบยื่นให้กับการงานของพระเจ้าแล้วก็คนอื่นด้วยเงี้ยค่ะ อยากจะหนุนน้ำใจนะคะช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆที่เราจะตัดสินใจถวายอะไรเงี้ยอยากจะวางแผนการเงินดีๆหรือเก็บเงินเอาไว้ก่อนหรือในการถวายอะไรเงี้ยแบบช้าลงอีกหน่อยแต่อยากจะหนุนน้ำใจว่าคือถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าแม้แต่ชีวิตของเราอะไรเงี้ย ทุกอย่างที่เรามีอ่ะเป็นของพระเจ้าทั้งหมด เราจะไม่สงวนสิ่งดีใดๆไว้สำหรับเราเลยอะไรเงี้ยค่ะเราจะให้พระเจ้าได้ง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ย การที่ถวายคืนไปให้กับพระเจ้าก็แบบว่าเพื่อที่จะให้เป็นพรต่อคนอื่นแล้วก็อาณาจักรของพระเจ้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบอยากจะให้แบบวางใจในการดูแลของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรักษาสัญญาเสมออย่างเงี้ยค่ะ